เอาแล้ว ทนายรณรงค์จี้ตรวจสอบอุปกรณ์ออกรางวัล หลังหวยออกเลขเหลือเชื่อ ดราม่าสุดๆ หวยชุดประวัติศาสตร์ งวดประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับเลขที่ออก เก้า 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 เจ็ด ล่าสุดเพจรณรงค์แก้วเพ็ชร์ออกมาโพสต์ข้อความว่า อัตราการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เก้า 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 เจ็ด เป็นอัตราที่ไม่น่าเกิดขึ้นได้อยากให้มีการตรวจสอบอุปกรณ์ออกรางวัลในวันดังกล่าวอีกครั้ง ส่วนในด้านของคอมเมนต์นั้น อาทิเช่น ถ้าสลับกันยังพอเป็นไปได้ แต่นี่เรียงกันเลย บ้างก็บอกว่า รู้ว่าเขาล็อกแต่ก็ซื้อ เพราะความหวังคนจน เผื่อเลขล็อกจะตรงกับที่เราซื้อบ้าง บางคนก็บอกว่า หนึ่งในกี่ล้านล้านคะ จะได้เลขเดียวติดกันห้าตัว โอกาสแทบจะไม่มี อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ